วิธีเรียนภาษามคธในสมัยนั้นยังไม่มีสมุดตำราเรียนฉบับพิมพ์ นักเรียนที่เรียนตามวัดต้องหัดเขียนและจารหนังสือเรียนของตัวเอง เพราะเหตุนั้นพวกปะเรียนมักเขียนหนังสืองาม แต่เจ้านายพวกฉันไม่ต้องหัดเขียน แรกเข้าเรียนอาจารย์เขียนตัวหนังสือขอมลงสมุดดำสอนให้อ่านก่อน กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้รับหน้าที่ในการจัดระบบการศึกษา โดยมีแผนจะตั้งไปถึงการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย หรือที่เรียกในสมัยนั้นว่า โรงเรียนใหญ่ ซึ่งกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีความเห็นว่า ในเวลานี้ควรจะคิดจัดโรงเรียนสำหรับสอนวิชาชั้นต้นขึ้น และคิดตั้งธรรมเนียมเปิดการเล่าเรียนให้ได้ประโยชน์ถึงราษฎรด้วย ทั้งแบบแผนที่จะสอนก็ให้ใช้เป็นอย่างเดียวกันทั้งสิ้น เมื่อจัดการชั้นนี้ได้ตลอดแล้ว การตั้ง University ก็คงเป็นอันสำเร็จมีประโยชน์อยู่เอง พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย ตั้งอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ รวบรวมเรื่องราวและอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไทย เมื่อทองเอกถ่ายรูปเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ในห้องจำลองของห้องเรียนในสมัยก่อน ทองเอกไม่ได้เห็นความล้าสมัยเลย แต่กลับเห็นความก้าวหน้าของการศึกษาไทย ที่ตั้งต้นขึ้นอย่างเป็นระบบในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว